สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ถึงบ้านกวดแล้ว หลังกลับจากสนาม ขับมาตลอดทางครับ <laughs> โอเคครับ วันนี้นั่ง โอ้โห เอาซะเหนื่อยเลย ผมมาแล้วว่าต้องมีคนพูดเรื่องแบบเนี้ย มีคนพูดแบบว่าพวกแบบเอารถภาคกลาง รถยังไงแบบรถอู่อื่นไม่ลงสักคันอะเหมือนทำเวลาได้ไม่เท่าอะผมก็ผมก็ไม่ได้ว่าโกรธนะแต่ผมอยากอธิบายว่า เหมือนเรื่องออกช้าเหมือนกัน มันจะมีเรื่องออกช้าแล้วก็เรื่องเวลาเหมือนเราเหมือนเราถ่ายคลิปอะไรลงคลิปเยอะเกินเขาก็เหมือนเหมือนแบบเหมือนเราว่าเราขิงเยอะมั้งนะ ผมก็อยากจะพูดนะว่า รถผมอ่ะ รถผมอ่ะ อย่าลืมนะครับว่ารถผม รถผมมี remap remap สเต็ปใช้งานนะครับ ไม่ได้ map สเต็ปแข่งนะครับ แล้วก็เออโบก็มีนะครับ แต่ก็ไม่ได้ว่า boost เยอะ โบผม boost ยี่สิบนะครับ โบผม boost แค่ยี่สิบนะ มีแค่ remap กับโบ ที เอฟ ศูนย์ แปด แอล boost ยี่สิบนะครับ เอาเนี่ยมีแค่เนี้ย เอาปั๊มติ๊กก็ไม่มี หัวฉีดก็เดิม <laughs> เฟืองท้ายก็ เฟืองท้ายก็ไม่ได้ว่าเร็วนะ เฟืองท้ายก็เป็นเออเฟืองมันก็วิ่งดินได้อ่ะเออ wastegate ก็ wastegate ตัวธรรมดาทั่วไปนะครับ <laughs> เอา remap ก็เอาอย่าลืมนะครับ รถผม remap สเต็ปใช้งานนะครับ ผมไม่ได้รถผม คือยังไม่ได้แก้อะไรเลย คือเอาไปปุ๊บวิ่งเลยอ่ะ คลัตช์คลัตช์ก็ยังเป็นคลัตช์ทองแดง คลัตช์ผสมเออผ้าผสมทองแดง แต่ว่าสปริงก็เป็นสปริงทั่วไปอ่ะ ไม่ได้คือว่ายังไม่ได้ทำเลยระบบคลัตช์อะไรอ่ะ คือเป็นแบบระบบระบบเดิมแค่เปลี่ยนแผ่นคลัตช์เองนะครับคลัตช์เนี่ยเอารถผมมีแค่เนี้ยอ่าบังฝุ่นบังฝุ่นหน้าหลังอ่ะเอาเฮ้ยไม่ใช่กลางกลางกับหลังหมวก ฝาท้ายอ้าวไม่ได้ถอดถอดแค่บังฝุ่นหน้าครับ แต่ผมเห็นเวลาแล้วผมก็ตกใจเหมือนกันนะเอ้าทำไมมันลงสิบเอ็ดได้ไงรถเรารถเดิมๆเอ้านั่นแหละ แต่แต่ผมก็ว่าอยู่ว่าเออมันก็ต้องมีคนพูดอย่างนี้แหละ พูดให้เราแบบเหมือนแบบแบบให้เราไม่มีกำลังใจจะไปต่ออ่ะผมก็แต่ผมก็ซีเรียสนิดหน่อยนะครับ แบบเหมือน เรื่องว่า ว่ารถเราสู้รถ คนอื่นไม่ได้อ่ะ นั่นแหละ แต่ผมก็ไม่ได้ว่าเออรถเรา รถเรามันก็โอเคนะมันก็ขับดีแรงนะครับ แต่ก็ไม่ได้ว่าแรงแรงแรงถึงขนาดรถคนอื่นหรอกเพราะว่ารถเราอ่ะ ก็ดูสเต็ปการจูนดูควันก็รู้รถผมอ่ะรอบปลายไม่มีควันเลยครับน้ำมันไม่ลง มันไม่มีน้ำมันครับรอบควันอ่ะรอบรอบปลายอ่ะ ดูเสียงอ่ะเสียงสะดุดเลย รถรถมันไม่มีน้ำมันครับ รอบต้นนะมันไปได้นะต้นกลางกลางก็กลางก็เริ่มสะดุดแล้วครับพอรอบปลายอ่ะสะดุดเลย แถมรถรอบปลายไม่มีควันนะครับไส้กรองเอออย่างผมไม่ได้ดูดสดนะไส้กรองผมใส่ ผมใส่ตัวผมผมใส่ไส้ใน มันก็ไม่ได้ว่า มันมันก็ไม่เหมือนดูดสดเท่าไหร่หรอกครับมีไส้ในอ่ะ รถผมรถหนักด้วยนะ ก็ไม่แปลกที่จะแพ้คนอื่นอ่ะ แล้วดูอะไรวะอ้าว อะไร อะไรแต่งเออแล้วก็ไหนจะพวกอุปกรณ์ กล่องพวกพวกรถรถคนอื่นเขาก็ ปั๊มติ๊กก็มีแล้วอะรถเราเออ คือเราไปแบบเราไม่รู้ไงว่าเราจะเจอคู่แข่งแบบไหนเราจะผมไม่ได้ไปแข่งกับใครผมผมอยากเห็นเวลารถผมเฉยๆนะอันนี้เอาจริงๆอะที่ผมไปอะ ผมอยากผมอยากเอาไปแบบ เก็บภาพแล้วก็เอาไปดูเวลาไงว่าผมจะทำได้ดีแค่ไหนอ่ะ ผมไม่ได้ว่า อันนั้นอย่างอย่างคนอื่นน่ะเขาเอาไปอ่ะ เขาเอาไปเพื่อแบบคนที่เขาจริงจังเนาะเขาเอาไปเพื่อเพื่อที่จะแบบ เพื่อที่จะได้ได้แบบมีของกลับบ้านเลยอ่ะคือมีชัยกลับบ้านอ่ะแต่เราเอาไปอ่ะเราไม่ได้หวังว่าเราจะได้ชัยกลับบ้านแล้วนะครับเราไม่ได้หวังแล้วว่าจะได้ชัยกลับบ้านไม่ได้ คือผมไม่ได้หวังหรอกว่าเออ ผมไม่ได้หวังด้วยผมผมไม่ได้หวังจะวิ่งด้วยซ้ำอ่ะแต่ว่า แต่ว่าคือลุงท็อปกับพ่ออะไรก็ช่วยออกเนาะเพราะว่าผมไม่มีค่าสมัคร เติมค่าเติมน้ำมันไปผมยังจะไม่มีเลยครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีงบขนาดนั้นที่ว่าจะ ปรับจูนรถเพื่อไปทำการแข่งขันรถเราไม่ได้ทำมาเพื่อการแข่งขันนะรถผมรถใช้งานนะครับเอา รถผมอะรถใช้งาน คือใช้งานเต็มระบบนะรถผม ไม่ได้เอาไปไม่ได้ปรับแต่งอะไรเลยแค่ถอดบังฝุ่นหน้า แล้วก็ตั้งคัดแค่นี้แหละอ่ะ พี่พี เอฟ ซี ผ่านไปผ่านมาก็คงจะเห็นนะครับว่าเออผมทำอะไรกับรถบ้างผมไม่ได้ทำอะไรเลยผมแค่ตั้งคัดแค่นี้นะครับ ไม่เชื่อดูเลยครับรถผมอ่ะไม่มีอะไรเลยนะ อะไร อะไรไม่มีกับเขา ไม่รู้เลยว่าจะต้องไปเจอรถแรงๆนะครับไม่รู้ว่าจะได้ตัวเองจะได้ไปลงสนามแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองอ่ะจะขับดีขนาดไหนนะครับ ผมอ่ะไม่ผมไม่ผมไม่ ผมว่าผมไม่รู้นะว่าผมอ่ะจะขับได้ดีขนาดนี้นะครับแต่ว่า แต่ว่าพอมันมันได้จับมันได้กดคันเร่งมันได้อะไรแล้วอ่ะคือมันไปได้อ่ะไม่รู้นะว่าตัวเองมันไม่ คือผมยังไม่เคยขับเลยนะยังไม่เคยลองสับขนาดเนี้ย แต่ทำไมวันเมื่อเมื่อวานอ่ะมัน สถานการณ์มันบังคับ เราเราลงสนามปุ๊บเออรถก็เสียอีกไม่ได้ซ้อมปกติอ่ะคนเรามันก็ต้องซ้อมหน่อยใช่ไหมสักประมาณสองสามรอบอ่ะถึงจะเข้ามือ ผมไม่ได้ซ้อมนะถ้าผมซ้อมเวลาอาจจะลงก็ได้ไม่แน่นะครับแต่รถอ่ะแต่ผมอ่ะผมอ่ะว่าเวลาไม่ลงหรอกเพราะว่ารถผมมันหมดแค่นี้แล้ว รถผมมันไม่มันไม่ไปต่อแล้วอ่ะก็วิ่งสองรอบเวลาสิบเอ็ดเท่ากันสิบเอ็ดแปดเท่ากันอ่ะ รถผมมันไม่ไปแล้วไง หรือว่าอาจเปลี่ยนคนขับอาจจะไปก็ได้เพราะว่าผมไม่ได้สับระเบิดนะครับผมผมไม่ได้ผมผมไม่ได้ผมไม่ได้กดคันเร่งค้างนะครับผมยกคันเร่งนะเวลาต่อเกียร์ เพราะว่าผมกลัวกลัวรถผมมันเป็นอะไรไปมากกว่าเนี้ย เป็นอะไรไปมากกว่าคลัตช์ไหม้นั่นแหละนะครับ เนี่ยผมแค่ อธิบายนะครับเหนื่อย วันนี้ก็เหนื่อยพอสมควรอะเทเลอร์เทเลอร์ก็ขึ้นรถพี่อันครับรถพี่อันโบขาดพูดถ้ารถพี่อันโบไม่ขาดเนี่ย ผมว่ามีสิทธิ์เข้ารอบชิงนะครับ ตกตกใจเลยอุ้ยรถพี่อันขนาดรถพี่อัน รถพี่อันจะมีแค่ มีแค่ปั๊มติ๊ก remap แล้วก็พวกเดินท่ออะไรอย่างนี้นะครับเป็นโบเดิมนะรถพี่อันโบเดิม โคตรแรงอ่ะสิบได้ไงอ่ะน้ำมันก็น่าจะ น้ำมันก็น่าจะถึงด้วยครับเพราะรถเราอ่ะน้ำมันมันไม่ถึง รถเรามีแต่อากาศเออ แต่รถพี่อันอะไรเงี้ยน้ำมันมันถึง เพราะว่าแกมีปั๊มติ๊กแล้วแล้วก็แกก็จูนสเต็ปโหดด้วย สเต็ปแข่งอ่ะโอ้โห นั่นแหละแกก็แกก็รถแกก็ทำเวลาถือว่าได้ดีที่สุด ภาคแบบรถแถวบ้านเรารถแกก็น่าจะทำเวลาได้ดีที่สุดแล้วแหละสิบวินะครับ ถามว่าผมอยากได้ไหมสิบวิผมก็อยากได้นะครับแต่ว่าผมก็รู้ตัวว่าเออเรามันไม่ถึงหรอกเพราะว่ารถเราอ่ะมันไม่ได้ปรับแต่งมาเพื่อที่จะมาลงสนามครับนั่นแหละ โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไม่มีอะไรมากครับแค่อยากจะอธิบายให้เข้าใจเฉยเรื่องออกช้าก็ ไอตอนนั้นมันไม่ได้เป็นชิงไฟนะครับที่ผมออกกับลูกชาวไร่ลูกชาวไร่นะครับ ผมมันไม่ได้เป็นชิงไฟไงมันเป็นเซ็นเซอร์จับที่ล้อถ้าล้อขยับอ่ะเวลามันจะหมุน ผมก็ผมคือถ้าให้ออกพร้อมกันนะผมออกไม่ทันอยู่แล้วเพราะว่าผมยังไม่ได้เตรียมอะไรมัวแต่คุยกับช่างเอี่ยว นั่นแหละ ก็ ก็ออกไปทั้งๆอย่างนั้นเลยออกไปเฮ้ยไม่ดิก็รอสักพักทำใจแป๊บหนึ่งแล้วก็ออกนะครับ นั่นแหละอันนั้นคือรอบแรกนะครับรอบแรกรอบที่สองท็อปนั่งด้วยเออรอบที่สองอ่ะเห็นเวลาแล้วมันก็ดีใจเออเรามาสิบเอ็ดแล้วอ่ะ รอบนี้มันจะอาจจะสิบก็ได้ แล้วมันมีความหวังเลยนะ ผมก็เลย ผมก็เลย เออลองผมก็เลยวิ่งแบบเต็มที่เลยรอบสองอ่ะ รอบแรกน่าจะกดไม่หมดรอบสองอ่ะเต็มที่เลยแต่เวลาก็อยู่เท่าเดิม นะครับ นั่นแหละมันน่าจะเกี่ยวกับระบบน้ำมันนะผมว่าเพราะว่า มันน่าจะน้ำมันไม่พอนะครับในรอบปลายโอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอย support ผม สนามหน้าก็ไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือเปล่านะครับรอดูน่าจะไม่ได้ไปหรอกนะไปแต่ตัว นั่นแหละขอบคุณทุกคนที่ ขอบคุณเสี่ยน้อยครับที่อุทธรเอ้ย ช่วยไปส่งนะครับแล้วก็ขอบคุณเสี่ยอันนะครับให้ค่าน้ำมันกลับบ้านนะครับ <laughs> ขอบคุณเท่าแก่ขอบคุณพ่อครับขอบคุณช่างฟ้าโอ้คนช่วยเยอะมากเลย พี่โอนแล้วก็ ช่างเอี่ยวอะไรก็ช่วยกันจับรถขอบคุณมินิดนะครับ นี่ขอบคุณลุงท็อปนะครับค่าสมัครนะครับแล้วก็พ่อแล้วก็ เจ เอ็ม เท่าแก่ตินนะครับขอบคุณทุกคนครับที่คอย support ผมครับ บ๊ายบายครับคลิปนี้